เราอยู่ตรงไหน เช่นเดียวกับภาคประชาสังคมอย่างเมื่อสักครู่ที่คุณพร้อมบุญพูดเหมือนกันว่ามันถูกใช้เป็น tool จากคำถามของอาจารย์นะครับพอฟังแล้วก็คือเราสามารถเป็นในลักษณะของตัวเชื่อม ทั้งตัวเชื่อมในการที่ขับเคลื่อนให้ข้อมูลหลักฐานเชิงประจักษ์จากงานวิชาการเนี่ยไปสู่การกำหนดนโยบาย ที่มันเหมาะสมที่มันถูกต้องแล้วก็ตอบโจทย์ตัว sustainability ระยะยาว และในขณะเดียวกันในการเอานโยบายที่ได้รับการกำหนดแล้วเนี่ยไปสู่การขับเคลื่อนกับภาคการทำงานทั้งภาคประชาสังคม แล้วก็ในชุมชนหรือว่ากลุ่มที่เป็น community โดยตรงของผู้ได้รับผลกระทบ เราก็สามารถเป็นตัวเชื่อมได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะขอย้อนกลับไปที่เน้นนะครับว่าเรามีกลุ่มงานวิจัยในสถาบันหลายเรื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีกลุ่มงานวิจัยทางด้าน food policy ตอนนี้ก็ดูเรื่องความมั่นคงทางอาหาร มีกลุ่มงานวิจัยทางด้าน PA ที่ดูกิจกรรมทางการ มันก็เป็นเรื่องความมั่นคงในทางด้านสุขภาพของคนนะครับ เรื่องแรงงานย้ายถิ่นแรงงานข้ามชาติ แล้วก็ในส่วนของ environment ก็มี ตรงนี้ครับเห็นภาพชัดขึ้นว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วเราจะไปเชื่อมกับจุดไหนได้บ้างครับ
เยี่ยมเลยค่ะ และที่สำคัญนอกจากเราจะทำวิจัยเองแล้วนะคะ เรายังเป็นสถาบันที่สอนให้ท่านเป็นนักวิจัยที่ดี ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านบุคลากร ในกระทรวงศึกษาธิการนะคะ คุณครูตามดอยต่างๆนะคะ ท่านที่อยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ท่านที่อยู่กระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นรพสต สสอ สสจ ทั่วประเทศนะคะ ถ้าหากฟังอยู่นะคะ ท่านสามารถที่จะมาเรียนที่จะเป็นนักวิจัยที่ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยงานภาคประชาสังคมในการเก็บข้อมูลต่างๆค่ะที่ท้องถิ่นของท่านทำ นะคะ ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน แล้วก็เชื่อมต่อค่ะ มาสู่ภาครัฐในพื้นที่ของท่าน เพื่อที่เรานะคะประชาชนทุกคนในประเทศไทยจะได้ช่วยกันพัฒนา โดยใช้ SDG เป็นทั้งอุดมการณ์และเครื่องมือ แล้วก็นำส่งข้อมูลเหล่านั้นสู่ภาครัฐในท้องถิ่นของท่าน เพื่อจะถูกนำส่งต่อในระดับฐานข้อมูลระดับชาติต่อไป นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆมีคำถามไหมคะจากในห้องสักหนึ่งคำถามไหมคะเชิญค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ปกครองท้องถิ่นในเชิงของกระทรวงมหาดไทยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย คงมีตัวพัฒนาแผนชาติ 20 ปี กระทรวงสาธารณสุขก็มีแผนชาติ 20 ปี โดยใช้ตัวขับเคลื่อนคือ SDG นั้นพอทำขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนั่นเองคิดว่า ในระดับของ policy เนี่ยเขาก็ปฏิบัติมา แต่ตัวที่เป็นระดับปฏิบัติที่เราเจอเราทำงานกับท้องถิ่นเราจะเจอปัญหาถูก abuse ให้ชุมชนผู้สูงอายุกลุ่มสมาชิกผู้สูงอายุแรงน้อยนะคะ ก็อาศัยท้องถิ่นบ้างนิดหน่อย แต่ความเข้มแข็งของท้องถิ่นที่จะช่วยแล้วดันไปถึงของระดับชาติเนี่ยเรียนคิดว่าต้องทำเร็วๆ มันดันไม่ไหวค่ะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุจะแรงน้อยจะไม่มีแรงดัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าผู้สูงอายุจะติดเตียง หรือจะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนมี neglect ถูกทอดทิ้ง ถูก abuse ในเรื่องทาง finance นะคะ ซึ่งอาจารย์จงจิตก็ทำวิจัยเนี่ย เราก็กระทุ้งนะว่าให้ตัว policy นะมารับแล้วทำแผนรองรับเช่นคิดว่ามันไม่ทันละ มันต้องช่วยกันระหว่างระดับล่างกับระดับบนช่วยกัน ตอนนี้ในการช่วยกันนะตัวที่เป็นตัวเชื่อม ระหว่างระดับบนระดับล่างเนี่ยเพื่อจะสานให้ SDG เนี่ยไปถึงเป้าให้เร็วที่สุดเนี่ยเรียกว่าตัวนี้สำคัญ อันนี้ก็ฝากนะคะอาจารย์ต้องช่วยกันดันและสานต่อให้มันเร็วไว้งั้น ในการที่เป็นสังคมสูงวัยเนี่ยมันไม่ทันแล้วค่ะ มันไม่ทันมันลำบากหลายจุดมากๆเลยนะคะ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เป็นความเห็นเสริมที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ มีอีกหนึ่งคำถามใช่ไหมคะ เชิญค่ะ
ฮัลโหลครับโอเคเมื่อเช้าฟังตั้งแต่อาจารย์ซุยจนถึงอาจารย์ชน ผมเห็นจุดร่วมหนึ่งคือบอก SDG ไม่มีพรมแดน แต่ทีนี้เมื่อกี้ฟังของท่านสภาพัฒน์ที่บอกว่า เรายังมีเด็กตกหล่นทีนี้มันเป็นความท้าทายเลยนะ เพราะว่าพอบอกว่าเด็กตกหล่นปุ๊บเราจะรวมถึงลูกหลานของ แรงงานข้ามชาติไหมหรือว่ามันมีประเด็นแบบนี้เยอะว่าพอเราสื่อสารว่าเราต้องครอบคลุมถึงการดูแลไม่ว่าจะเป็น เด็กและเยาวชนหรือว่าเป็นแรงงานข้ามชาติก็ดีเนี่ย ผมเป็นผู้สื่อข่าวไงเวลาเสนอตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเสียงต่อต้านหมดแล้วว่าเฮ้ยประเทศไทยรัฐไทยอ่ะ ดูแลไหวเหรอดูแลคนไทยยังลำบากเลย ต้องดูแลประเทศเพื่อนบ้านว่าถ้าเราทำระบบสวัสดิการให้ดีอ่ะเพื่อนบ้าน 3-4 ประเทศข้างๆอ่ะจะเข้ามาใช้สวัสดิการของเราไหมที่จริงอ่ะผมเสนอข่าวของสถาบันวิจัยประชากรเยอะนะเรื่องบอกว่าเราควรทำนโยบายประชากรดึงประชากรข้ามชาติเข้ามาเสริมเพราะคนไทยเกิดน้อยเสนอข่าวไปหลายรอบก็จะมีแรงต้านพอสมควรนะตรงนี้มีมุมมองยังไงกับเรื่องอย่างนี้บ้างครับขอบคุณครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ก็จำได้ว่าเมื่อเช้าอาจารย์สุวิทย์ก็พูดเรื่องการ trade off อยู่เหมือนกันนะคะ สมมุติถ้าเราต้อง trade off กันระหว่างสวัสดิการที่เราต้องให้คนต่างชาติกับ productivity ที่เขาให้กับประเทศไทยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือมองสองส่วน ถ้าถามว่าแล้วเราจะเอาเงินมาจากไหน บางส่วนมันต้อง co-payment นะคะ ไม่ว่าจะสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่ เรามีเครื่องมืออันนึงเรียกว่า social budgeting เราเห็นเลยค่ะว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า ช่องว่างทางการคลังมันแคบลงมาก คือถ้าเราพยากรณ์ไปอีก 20 ปีนะคะ ก็คือรายจ่ายอาจจะสูงกว่ารายได้ ถ้าเรายังเก็บฐานภาษีแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเราฐานภาษีเราเนี่ยเราจะเอายังไงนะคะ ก็มีคนพูดเรื่องการเพิ่ม VAT แต่ก็คือถ้าเพิ่มแล้วมันก็จะกระทบอีกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้จัดเก็บให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองถ้าเราอยากจะได้สวัสดิการที่ดีๆ เราก็ต้องมี co-pay ด้วย ถ้าเกิดฐานภาษีเรายังเป็นฐานภาษีแคบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันต้อง trade off กันนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราก็เห็นด้วยนะคะว่าในเมื่อประชากรเราเกิดลดลง แต่ถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาคุณภาพของประชากรที่เกิดในประเทศไทยที่เป็นลูกหลานต่างชาติ แล้วเขาสามารถสร้าง productivity ให้เราได้ มันก็คือจะตอบโจทย์อันนึงว่าเราก็คือจะได้ productivity ที่เพิ่มขึ้นกลับมาเป็นรายได้ที่เข้าสู่ฐานภาษีของเราด้วยเช่นกัน แต่เขาก็ต้องมีสิทธิ์ในความเป็นคนไทยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับระเบียบอะไรที่เกี่ยวกับคนต่างชาติอะไรเท่าไหร่นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ถามตรงและตอบได้ตรงยิ่งกว่าเลยค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดอะไรนะคะ ขออนุญาต มีคำถามอีกหนึ่งคำถามเหรอคะ คือมันหมดเวลาแบบมากๆเลยอะค่ะงั้น ถามได้10 วินาทีเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะน้องพี่ครูเฉยๆเชิญค่ะ
10 งั้นผมจบใน10วิแล้วกันนะครับ ผมฟังมาทั้งหมดผมจับเอาเป็น10วิได้ว่าตกลงสิ่งที่เรา SDG หรือสิ่งพวกนี้เราไม่ทำเพราะเราไม่รู้ หรือว่าเราไม่ทำเพราะเราไม่สน หรือว่าเราไม่ทำเพราะเราเป็นเรากันแน่ครับ คือสุดท้ายคือ เรามีตัววัดทุกอย่างเพื่อเรารู้ตัวเรา แต่จริงๆเราไม่ทำมันเพราะอะไรเปล่าถ้า10วิก็จบแค่นี้ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ สุดท้ายก่อนสุดท้ายจริงขออนุญาตคุณพร้อมบุญนะคะ ช่วย final remark ให้เรานิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอบคำถามท่านสุดท้ายก็ได้ค่ะ อาจารย์แตะทางใต้ค่ะนิดนึง
ฮัลโหลนะครับ ผมคิดว่า SDG เนี่ยคือเราไม่ต้อง ผมคิดว่า SDG มองอย่างนึงก็เหมือน KPI ที่เราทำงานตอนเราหลายคนมี KPI เนี่ยแต่เรามุ่งมั่นให้การ concept มันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า SDG เป็นภาพ ที่เมื่อก่อนนี่มี MDG มันมีกี่ตัวตอนนี้ขยายเป็น 17 เราจะมีมาเลเซียเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าที่จริงแล้วมันเป็น concept เราจับ concept เราไม่ต้องจับ KPI แต่ตัวตัวเนี่ยแต่มองว่าการพัฒนาต้ององค์รวม การพัฒนานี้ต้องมองว่าใครที่ถูกทอดทิ้ง และกลไกที่สำคัญ คือกลไกในการเปลี่ยนแปลงคืออะไรกลไกที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องลุกขึ้นมา แต่ว่าบางทีกลไกมันมาจากเทคโนโลยี มาจากการเปลี่ยนนโยบาย หรือเทคโนโลยีที่สะท้อนนโยบายให้นโยบายต้องเปลี่ยน นะหรือกลไกทางด้านการเงิน มันจะทำได้ผมคิดว่าเราต้องใช้ความสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถแล้วก็โดยที่เวลาเราวัดผลเนี่ยเห็นด้วยว่าการติดตามประเมินผลเนี่ย SDG ไปใส่นะแต่เวลาคิดเนี่ยต้องคิดเป็นองค์รวม อาจจะใส่ตอนต้นแต่อย่าไปคิดว่าอย่าไปติดกับ SDG ใดหนึ่ง คิดแต่ว่าเราจะทำไงให้มันเป็นองค์รวมแล้ว อย่างที่เราฟังเรื่อง Planet People เนี่ยมันก็ไปด้วยกันก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ นักวิชาการต้องการงานวิจัยอีกเยอะมากเลยที่มาช่วยตรงนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาวันนี้
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ กราบขอบพระคุณวิทยากรทุก ๆ ท่านนะคะจำไว้เลยนะคะ SDG เป็นทั้งอุดมการณ์และเครื่องมือ และ SDG is possible Mission possible นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการทุกท่านยังคงอยู่ที่บนเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมอบของที่ระลึกให้กับทุกท่านค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ค่ะท่านแรกนะคะ ขออนุญาตเชิญคุณพร้อมบุญค่ะ ค่ะท่านต่อไปนะคะ คุณวรวรรณพิคามินค่ะ
ค่ะ ท่านถัดไปนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชนบุญนาคค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ มอบของที่ระลึกด้วยให้กับผู้ดำเนินรายการของเราในวันนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กนกวรรณธราวันค่ะขออนุญาตเชิญค่ะอาจารย์ ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะ เราจะไปพักเบรกกันค่ะประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่